สวัสดีค่ะ ปู SPS Channel ค่ะ กับหาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้ววันนี้นะคะ เป็นคิวของแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ด้วยค่ะ ที่ทำแบบสำรวจนะ แล้วก็เว็บนี้แอปนี้ค่ะ มีชื่อว่า Surveyon นั่นเอง และวันนี้มียอดมาถอนให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ นั่นก็คือยอดที่ 50,000 คะแนน ถอนได้ที่ 5 USD เข้ากระเป๋า PayPal ค่ะ แล้วก็การถอนครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการถอนครั้งสุดท้ายของแอปนี้ค่ะ เพราะว่า PayPal นั้นส่งอีเมลมาให้ปูแล้วนะคะ เพื่อให้กดยอมรับเงื่อนไขใหม่ของเขานั่นเอง แต่ว่าปูยังไม่กดยอมรับนะคะ เพราะว่ามีหลายแอปอยู่นะคะ ที่ยังไม่ถอนเข้าบัญชี PayPal เลยนะคะ นับจากวันนี้เนี่ยก็จะทยอยถอนเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รวบรวมเงินอีกทีถอนเข้าบัญชีประเทศไทยเป็นขั้นตอนสุดท้าย และหลังจากนั้นเนี่ยปูถึงจะไปกดยอมรับเงื่อนไขใหม่ของเขานั่นเองค่ะ ก็ยังมีเวลาอยู่นะคะก่อน 18 กุมภาพันธ์ ปี 65 โน่นละค่ะ แล้วก็อนาคตข้างหน้า PayPal จะใช้ได้ไหมอะไรยังไง ก็คงติดตามข่าวกันต่อไปค่ะ ณ ตอนนี้ก็ศึกษากระเป๋าใบใหม่ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ หรือว่าไปทำแอปเว็บที่เขาถอนเข้า True Money Wallet เติมเงินเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าของรางวัลอื่นๆไปก่อนก็ได้ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel SpS Channel ในฝั่งของ Facebook นั้นนะคะ จันทร์พุธศุกร์ช่วงเวลา 18:30 น.จนถึง 20:30 น.ก็จะมีการสตรีมเกมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Call of Duty Mobile นั่นแหละ ก็เจอกันได้ช่วงเวลานั้น แล้วก็วันอังคารพฤหัสเสาร์ปูก็จะมาทำวิดีโอแนะนำแอปแล้วก็เว็บหาเงินฟรีบนโลกออนไลน์นะคะ นี่คือ 2 รายการนะคะที่ปูมีกำลังเนาะทำได้นะตอนนี้นะคะ เพราะว่าทั้งช่องทั้งเพจนั้นทำอยู่คนเดียวค่ะ แต่ก็สบายใจนะคะทีนี้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Surveyon กันเลยค่ะ เข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ไฮไลท์วันนี้ค่ะ ไม่ใช่จะมาทำแบบสำรวจให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าแต่ละแบบสำรวจนั้นเขาเก็บเป็นความลับต้องไปทำทีหลังค่ะ ส่วนวันนี้จะมาแลกคะแนนให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่ยอดนี้เลย มุมบนซ้ายค่ะ 50,000 กว่าๆนะคะ ก็จะแลกได้ที่ 5 USD นั่นเองค่ะ และถ้าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ให้ เพราะว่านอกจากของรางวัลที่แลกเป็นเงินสดเข้า PayPal แต่อนาคตข้างหน้า PayPal อาจจะใช้ไม่ได้นะคะ หรือสมัครได้แต่มีข้อจำกัดนั่นเอง ก็จะมีอีกหนึ่งรางวัลให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนั่นก็คือ บัตรส่วนลดของ Starbucks นั่นเองค่ะ ก็ถ้าได้รางวัลนี้นะคะ เราก็คงต้องเปลี่ยนไปใช้บริการ Starbucks กันแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปถอนนะคะ เรามาดูที่ประวัติกันก่อน เมนูข้างล่างนะคะ ทบทวนให้อีกทีนึงก็แล้วกัน ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะโชว์งานให้เราเนาะ ถ้ามีงาน แต่ถ้าไม่มีงานก็ว่างเปล่านะคะ ข้างบนนี้จะเป็นคะแนน ตรงนี้เครื่องหมายคำถาม มุมขวาก็จะเป็นการตั้งค่า แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีเมนูต่างๆ 5 เมนูด้วยกัน Event Quick Poll หน้า Home ตรงนี้ แล้วก็ประวัติการรับคะแนน แล้วก็หน้าสุดท้ายก็คือหน้าแลกเปลี่ยนของรางวัลนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ ไปที่หน้าประวัติกันก่อน ก็จะเป็นการแสดงยอดรายรับของเรานะคะ แล้วก็รายจ่ายของเราด้วย รายจ่ายนั้นก็คือยอดที่เราถอนด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะรวมๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แอปนี้ค่ะ ไม่มีโปรแกรมการเชิญเพื่อน ทำได้เลย พึ่งพาตนเอง เก็บเองทำเองค่ะ ทีนี้ไปที่การแลกเปลี่ยนเลยนะคะ เห็นไหม ของรางวัลเขามีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Starbucks e-coupon ก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ 28,000 คะแนนค่ะ ยอดก็คือ 100 บาทนั่นเองแหละนะคะ สำหรับคูปองของ Starbucks ในส่วนของ PayPal นะคะ ขั้นต่ำจะแลกที่ 20,000 คะแนน เท่ากับ 2 USD นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปแลกเข้า PayPal กันเลยค่ะ พอเรากดแลกนะคะ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดการแลกคะแนนขึ้นมาให้เรา ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ PayPal นั่นแหละค่ะ กดดำเนินการต่อนะคะ พอมากดดำเนินการต่อนะคะ เราก็จะมาเจออีเมลของเราเนาะ แล้วก็เขาจะให้เรากรอกตรงนี้ กรอกคะแนนเพื่อที่จะแลก แล้วก็บอกเลยนะคะว่าจำนวนต่ำสุดหรือว่าคะแนนขั้นต่ำที่สามารถแลกได้ก็คือ 20,000 คะแนนนั่นเองค่ะ พอเรากรอกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดคำว่าถอนค่ะ ทีนี้ปูจะไปกรอกคะแนนนะคะ กรอกไปเลยที่ 50,000 คะแนน เห็นไหม จำนวนเงินก็จะขึ้นมาให้เราเลยตรงนี้ ก็คือ USD 5 หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราเนาะ 5 USD นั่นเองค่ะ แล้วเราก็มากดถอนตรงนี้ ไปเลยค่ะ พอกดถอนนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้ ว่าทางเขานั้นได้รับคำขอแลกเปลี่ยนคะแนนผ่านทาง PayPal ของเราแล้ว แล้วก็คะแนนที่เหลือค่ะ ก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปิดไป เห็นจุดแดงๆไหมตรงที่ประวัติ เราคลิกไปค่ะ ตรงประวัตินะคะ ก็จะโชว์การแลกคะแนนของเราอยู่ที่ 50,000 คะแนนนั่นเองค่ะ ไปที่หน้าโฮม หน้าโฮมนะคะ ก็จะโชว์แบบสำรวจเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเรามีเวลาเนาะ ก็ทำได้เลยค่ะ คลิกคลิกคลิกแต่ละอันนะคะ ก็ไม่ยาก เขาก็จะแจ้งงานเราผ่านอีเมลของเราที่เราใช้ลงทะเบียนกับแอปนี้หรือว่าเว็บนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็แอปนี้เนี่ยเขาจะให้เราเปลี่ยนรหัสลงชื่อเข้าใช้ทุกๆ2เดือนค่ะ เท่าที่ปูสังเกตนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ปูกดถอยออกนะคะ เพราะว่าแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้กับแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ Surveyon ค่ะ ส่วนการอัปเดตบิลที่ถอนไปล่าสุดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าไม่กี่วันข้างหน้า ถ้าบิลมาเงินเข้า ปูอัปโหลดใต้คลิปวิดีโอค่ะ ในฝั่งของ Facebook Fanpage นั้นนะคะ ก็จะโพสต์ที่เพจเลย แล้วก็ในฝั่งของ YouTube นั้นนะคะ ปูก็จะคอมเมนต์อัปเดตยอดเงินเข้า แล้วก็วางลิงก์ของเพจ Facebook นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนั้นคลิกลิงก์มาดูบิลที่เพจค่ะ และถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ เจอกันใหม่โอกาสหน้าตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ